สักระยะหนึ่งมาแล้วที่มดทหารได้พบเส้นทางเดินใหม่ พวกมันไต่ขึ้นไปบนต้นสนสปรูซด้วยความคล่องแคล่วกว่าอยู่บนพื้นดินซะอีก มันเป็นการเดินขึ้นเดินลงอย่างไม่มีวันจบสิ้น ในเมื่อมีคุณมดไต่ขึ้นไปมากมายขนาดนั้นจะต้องมีอะไรบางอย่างข้างบนนั้นที่สำคัญมากสำหรับพวกมันแน่นอน เป็นอะไรที่พวกมันหาไม่ได้บนพื้นดิน 2-3 วันก่อนหน้านี้มดตัวหนึ่งได้ออกเดินทางไปสำรวจและกลับมาที่รังพร้อมกับข่าวเรื่องการค้นพบที่น่าสนใจที่สุด เช่นเดียวกับนักสำรวจหาทอง พวกมันสำรวจต้นไม้ทุกซอกทุกมุมเพื่อค้นหาที่มีค่ามาก สำหรับมด หน่วยลาดตระเวนที่ออกไปก่อนหน้านี้ได้พบสิ่งที่พวกมันค้นหาครับ นั่นก็คือชุมชนเพลี้ยอ่อนนั่นเอง เพลี้ยอ่อนอาจจะเป็นอาหารจานโปรดของแมลงกินเนื้อหลายชนิด แต่ไม่ใช่ของมด แต่สิ่งที่ดึงดูดมดให้ขึ้นไปกินนั้นเป็นผลพลอยได้จากอาหารประจำของเพลี้ยอ่อนครับ มันคือน้ำหวาน มดนั้นคลั่งไคล้น้ำหวานมันติดน้ำหวานมากที่ไหนที่มีเพลี้ยอ่อนที่นั่นก็จะมีน้ำหวาน มันเป็นของเหลวหวานๆที่เพลี้ยอ่อนขับออกมาหลังจากที่มันดูดน้ำเลี้ยงต้นไม้เข้าไป ตาหลายพันคู่ของมดจะเฝ้าดูฝูงเพลี้ยอย่างไม่ละสายตา เพราะไม่ต้องการให้เกิดอันตรายกับเพลี้ย พวกมันจะช่วยกันไล่สัตว์ร้ายที่อาจจะเข้ามาทำให้จำนวนเพลี้ยลดลง และเมื่อเส้นทางปลอดโปร่งพวกมดก็จะมองหาหยดน้ำหวาน พวกมดได้พลังงานจากน้ำหวานและพวกมันอยากจะได้ตลอดไปครับ มดแต่ละตัวจะเก็บเกี่ยวน้ำหวานให้มากที่สุดเท่าที่ร่างกายขนาดจิ๋วจะทำได้และเมื่อแท้งเต็มแล้วพวกมันก็จะลงจากต้นไม้มุ่งหน้ากลับสู่รังทันที แต่มดไม่ได้ย่อยน้ำหวานที่มันเก็บมานะครับมันจะเก็บไว้ในร่างกายราวๆตัวละ5 มิลลิกรัมซึ่งก็ดูไม่มาก แต่เมื่อคูณด้วยจำนวนมดทั้งหมดที่เก็บสินค้ามีค่านี้มาโอ้โหมันจะเป็นปริมาณไม่น้อยเลย กลับมาที่รังมดพวกนี้จะสวนทางกับมดงานที่กำลังขนบางสิ่งที่มีประโยชน์กลับมาที่รัง พวกมันเดินเรียงหนึ่งเข้าไปข้างในโครงสร้างรูปร่างเหมือนพีระมิดนั้น กิจกรรมภายในรังโกลาหลหนักกว่าที่ด้านนอกซะอีก หลังจากเดินผ่านไปตามเส้นทางที่ซับซ้อนวกวน พวกมันก็มาถึงใจกลางของรังซึ่งมีสมบัติล้ำค่ากองอยู่ มันคือมดรุ่นต่อไปครับ สิ่งที่เรามองดูเหมือนไข่นั้นที่จริงเป็นใยหุ้มตัวดักแด้มดที่กำลังเจริญเติบโตอย่างช้าๆอยู่ข้างใน กิจกรรมที่ชุลมุนของมดงานในแผนกเด็กอ่อนนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าใยหุ้มตัวอ่อนอยู่ในอุณหภูมิและระดับความชื้นที่เหมาะสม ถึงแม้อุณหภูมิที่ข้างนอกจะลดลงแต่ร่างกายของมดก็ทำงานคล้ายเครื่องทำความร้อน คอยปล่อยไออุ่นจากร่างกายของมันเข้าไปในรัง มดงานจะลากรังตัวอ่อนไปรอบๆเป็นระยะระยะเพื่อตัวอ่อนอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโต ส่วนใหญ่ของมดที่ทำหน้าที่นี้เป็นมดแม่บ้าน พวกมันจะทำงานอยู่ภายในรัง และไม่เคยย่างเท้าออกไปข้างนอกเลย แต่ละวันจะมีมดที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ออกมานับร้อย มันคือมดงานรุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่มดสูงอายุ ซึ่งตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ หรือว่าแก่ตายครับ มดที่โตแล้วจะคอยระแวดระวังไม่ให้อันตรายมากล้ำกลายตัวอ่อน แต่เมื่อที่ทารกพวกนี้สามารถยืนได้บนขาทั้งหกของมันได้แล้ว มันก็ต้องออกสู่โลกกว้างโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยอุ้มชูอีกต่อไป มันเป็นการต้อนรับที่ไม่นุ่มนวลนัก มันมีแต่ความวุ่นวายและไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคุณควรจะทำอะไร หนุ่มน้อยตัวนี้กำลังจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ได้เวลาเดินตามลูกพี่แล้ว มันคงไม่ยากนักเพราะอีกไม่นานมันก็จะได้เข้าร่วมในกองทัพที่ขยันขันแข็งและมีระเบียบที่สุดบนพื้นพิภพนี้